ที่นี่คือวัดกำแพงงามครับ เช้าเช้าแสงส่อง จากทิศตะวันออก มายังเจดีย์ประธาน โดยที่มีวิหารตั้งอยู่ด้านหน้าในทิศตะวันออกครับ การวางตัวเรียงตัว ของโบราณสถาน จะเป็นแบบ แกนตะวันออกตะวันตก จุดที่เดินมาแล้วก็นำมาชม ฝั่งนี้คือ วิหาร ที่นี่คือวัดกำแพงงามครับ ชมตอนเช้าใน ช่วงที่แสงกำลังสวยงาม ส่วนของเจดีย์ประธานครับ มีฐานเขียงสี่เหลี่ยม ลดหลั่นชั้นขึ้นไป แล้วก็มี ชั้นของบัวค่อมบัวหงาย ก่อนที่จะมีองค์ระฆัง ทรงกลม ที่อยู่ด้านบนครับ ลักษณะของเจดีย์ประธาน ของวัดกำแพงงาม ในส่วนฐานที่เป็นชั้นลดหลั่นขึ้นไป จนถึงชั้นบัว มีลักษณะคล้ายกับ ที่โบราณสถานวัดสิงห์ แต่ในส่วนของวัดสิงห์ ส่วนที่เป็นระฆังทรงกลมด้านบนนั้นจะไม่หลงเหลือครับ ก็เป็นการเทียบเคียงกันในพื้นที่วัดที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่คือเจดีย์ประธานของวัดกำแพงงาม ด้านหลังทางทิศตะวันตกของ เจดีย์ประธานจะเป็นเจดีย์ราย มีเจดีย์รายอยู่สามองค์ที่เรียงแถว ในแกนเดียวกันครับ ครับมองมุมนี้จะเห็นเจดีย์ประธานที่ส่วนยอดหักหาย ครับแล้วก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นแสงเช้าครับ แสงเช้าของวัดกำแพงงาม มี อาคารโถงยาวๆฝั่งนี้ครับ เป็นเหมือนระเบียงคดนะครับ โดยที่เดิมก็จะมีหลังคาคลุม เป็นเหมือนพื้นที่ในการนั่ง ประกอบพิธีกรรมต่างๆ ฝั่งนี้นะครับ ที่เป็น เหมือนโถงยาวเหมือนระเบียงคด ก็จะเป็นลักษณะรูปตัว แอล ครับ ไปฝั่งนี้ด้วยทิศนี้ เหลือเฉพาะส่วนฐานศิลาแลงและเสาครับ เพื่อให้ท่านได้ ชมได้มองเปรียบเทียบ เดินอ้อมมาด้านนี้อีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับการวางแกนศิลปะสมัยสุโขทัยจะเป็น แนวตะวันออกตะวันตก โดยมีแสงสวยๆสาดส่องลงไปที่ วิหารของวัดนะครับ ส่วนพื้นที่โถงส่วนนี้ที่เป็น เหมือนทางเดินแล้วก็มีหลังคาฝั่งนี้ ก็น่าจะเป็นสถานที่นั่ง ประกอบพิธีต่างๆหรือ พุทธศาสนิกชนนะครับเวลาเข้ามาแล้วก็มีแดดมีฝนต่างๆก็จะใช้พื้นที่ด้านนอกนี้ ครับเหมือนมุมนี้เลยครับในอดีตนะครับ ในการนั่งประกอบพิธี ผ่านศาลาผ่านทางเดินโถงที่มีหลังคา ที่เราเห็นเฉพาะส่วนเสาและพื้นครับ ในส่วนที่เป็นวิหารครับ ก็ถือว่าเป็นวิหารที่สวยงามขนาดใหญ่ อีกวัดหนึ่ง ครับสังเกตว่าด้านบนก็จะมี ฐานชุกชี ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปครับ เราจะ เดินอ้อมขึ้นไปด้านหน้า เพื่อขึ้นทางด้านหน้าของวิหาร จะเห็นในส่วนด้านหน้าครับมีห้องหนึ่งที่ยื่นออกมาลักษณะนี้ก็เลยจะเป็น เป็นมุกยื่นนะครับเป็นห้องยื่น ครับ เป็นเหมือนถ้าทุกวันนี้ก็จะเป็นห้อง control นะครับ เรียกว่ามุกเด็ดห้องที่ยื่นออกมาส่วนนี้ ครับเรามาชม ส่วนที่เป็น อาสนะสงฆ์ ฤดูฝนก็จะมีสีเขียวๆแบบนี้เลยครับ ปกคลุม จุดนี้คือด้านบนวิหารของวัดกำแพงงามครับ เมื่อเราเดิน บนวิหารครับมองไปจะเห็นฐานชุกชี ก็คือฐานที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปนะครับ ที่อยู่ตรงกลาง ปัจจุบันจะไม่หลงเหลือองค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่ จะมีเฉพาะโกลนศิลาแลง ที่มีการนำมาวางเรียงไว้ เป็นโกลนศิลาแลง พระพุทธรูป เดิมนะครับ ครับ มองผ่านส่วนที่เป็น ฐานชุกชีไปด้านหลังเราก็จะเห็น เจดีย์ประธาน ครับ แล้วก็เห็นพื้นที่โดยรอบนะครับ มองไกลไปฝั่งโน้นก็มีศาลาอีกหลังหนึ่ง วัดกำแพงงามจึงเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่อีกวัดหนึ่งครับ ส่วนนี้คือ วิหาร ที่มีขนาดใหญ่ครับมีทางขึ้นสองทาง ของโบราณสถานวัดกำแพงงาม ครับนี่คือการ วางตัวในแกนตะวันออกตะวันตกครับของ วิหารเจดีย์ประธาน ของวัดกำแพงงาม ครับ สันนิษฐานอายุก็อยู่ในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่มาของชื่อวัดก็มาจากกำแพงที่ ในช่วงบูรณะนั้นนะครับมีกำแพงที่สวยงามโดยรอบ จึงตั้งชื่อว่าวัดกำแพงงาม เมื่อเราเดินย้อนไปทาง ทิศตะวันออกนะครับ ออกนอกส่วนที่เป็นกำแพงวัดออกไป เราจะเห็นโบราณสถานอีก จุดหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นอุโบสถครับ อยู่ในแนวแกนเดียวกันกับวิหารและก็เจดีย์ประธานนะครับ ส่วนนี้คืออุโบสถ ของวัด กำแพงงาม ให้ได้มองภาพ อุโบสถไปด้วยกันนะครับ ถ้าสังเกตจะเห็นมี ใบเสมา ปักไว้แปดจุด ครับ นี่คือส่วนที่เป็นอุโบสถ ในอดีตยุคสมัยสุโขทัยตอนปลาย อุโบสถ จะมีความสำคัญน้อยกว่าวิหารนะครับ เราจึงเห็นขนาดของอุโบสถที่มีขนาดเล็ก ไม่ใหญ่โตเหมือนวิหาร ครับนี่คือส่วนของอุโบสถที่เรายืนมองจากด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นมี กำแพงแก้ว ล้อมรอบ ส่วนของอุโบสถไว้นะครับ แล้วก็มี ฐานของอุโบสถที่ไม่สูงมากนะครับ ตรงกลาง เยื้องไปด้านหลังของอุโบสถจะมี ฐานชุกชีประดิษฐานองค์พระพุทธรูป ครับที่อยู่หลังต้นไม้ ใบเสมาจะมีอยู่ สองชั้นนะครับสองใบ ด้านในเป็นหินชนวน ด้านนอกเป็น ศิลาแลง จากตำราของ ประวัติศาสตร์โบราณคดีก็สันนิษฐานว่าเป็นการผูกพัทธสีมา ของพระสองนิกายนะครับก็คือพระสองกลุ่มครับ พระวัดบ้านกับพระวัดป่า คามคามวาสีครับวัดบ้านแล้วก็อรัญวาสีวัดป่า จึงปรากฏมี การผูกพัทธสีมาให้เป็นอุโบสถ ประกอบพิธีสงฆ์ ก็เป็นการสันนิษฐานว่าเป็นสองยุคสองสมัย คือผ่านกาลเวลาก็มีการ ใช้ ใบเสมา สองใบผูกพัทธสีมานะครับในคนละช่วงเวลา อันนี้เป็นข้อสันนิษฐาน จากข้อมูลที่ได้รับมานะครับ ห่างจากด้านหน้าของอุโบสถออกไปประมาณ หกเจ็ด เมตรนะครับ จะเป็น บ่อน้ำโบราณ ก็เป็นบ่อศิลาแลง ที่ใช้กักเก็บน้ำในอดีตนะครับ ปัจจุบันก็ตื้นเขินแล้วก็ไม่มีน้ำ ครับลักษณะของบ่อ จะเห็นว่าด้านล่างนั้นมีศิลาแลงมีความหนานะครับ ด้านบนก็วาง ก้อนศิลาแลงอีกชั้นหนึ่งครับ มุมนี้จะอยู่ มา ด้านหน้าถัดมาด้านหน้าของ อุโบสถ ครับผมเทียบเคียงให้ดู จุดที่ตั้งของบ่อน้ำ นี่ครับอยู่ด้านหน้า ของอุโบสถนะครับ เราจะไปชม กำแพงที่ได้ชื่อว่า เป็นกำแพงงามจนกลายเป็นการตั้งชื่อ ของวัดว่าวัดกำแพงงามเดี๋ยวเราจะไปชมส่วนของกำแพงกันนะครับ ซึ่งจะมีด้านที่หลงเหลืออยู่แบบสวยงามนะครับ ศิลาแลงปักไว้ แต่ก่อนอื่นมองจากทิศนี้ไปนะครับ ยาวลึกไปจนถึง เจดีย์ประธานจะอยู่ด้านในนะครับ ครับส่วนนี้คือส่วนที่เป็น กำแพงโดยรอบนะครับ ของวัดกำแพงงาม ก็จะมี การใช้ศิลาแลงปักโดยรอบ ลักษณะคล้ายกราฟ ครับ มีป้ายข้อมูล ชื่อวัดนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆในการมาชมก็มี คิว อาร์ ให้ท่านได้ สแกนนะครับเป็นภาษาไทยอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนภาษาฝรั่งเศสนะครับ ครับส่วนนี้คือ กำแพงวัด ที่เป็นที่มาของชื่อ วัดกำแพงงาม ครับให้ท่านได้ชม ส่วนที่เป็นกำแพงนะครับแล้วก็ เป็นเหมือนกราฟแท่ง สวยๆมุมนี้ครับ นี่คือวัดกำแพงงามเมืองมรดกโลกกำแพงเพชรนะครับ ด้านใน พื้นที่วัดเองก็มี ฐานของศาลาอยู่หลายจุดนะครับ อย่างเช่นส่วนนี้ก็จะเป็นฐานศาลาที่อยู่ใกล้ๆกับ ด้านข้างทิศใต้ของ วิหาร เป็นฐานศิลาแลงแล้วก็มีเสาศิลาแลง ใน พื้นที่วัดเองก็มีบ่อน้ำ ครับในฝั่งนี้จะเป็น บ่อน้ำอีกบ่อหนึ่งของวัดครับเป็นบ่อศิลาแลงนะครับ จะเห็นศิลาแลงที่มีความหนาเนื่องจากพื้นที่บริเวณ อุทยานประวัติศาสตร์ในเขตวัดป่านี้จะเป็น เนินศิลาแลงขนาดใหญ่นะครับของเมืองกำแพงเพชร ศิลาแลงที่นี่ถูกขุดขึ้นมาเพื่อที่ใช้ในการก่อสร้างโบราณสถานครับ ให้ได้ชม ส่วนที่เป็น ศาลาอีกสองหลังครับ ที่ได้กล่าวถึงแล้วช่วงแรกๆที่เราเดินมาชมมุม ศาลา ครับแล้วก็มีศาลาใหญ่อีกหลังหนึ่งด้านโน้นครับ มองไกลไปฝั่ง เลยไป ฝั่งโน้นนะครับเป็นอีกวัดหนึ่ง ชื่อว่า เป็นโบราณสถานชื่อว่าวัดสิงห์นะครับ ที่มีลักษณะ ฐานเจดีย์คล้ายกัน เพียงแต่ด้านบน ที่วัดกำแพงงามเป็นทรงกลมที่ยังหลงเหลือร่องรอย แต่ส่วนวัดสิงห์จะไม่หลงเหลือร่องรอยด้านบนเหลือเฉพาะส่วนฐานเขียงสี่เหลี่ยม และก็ฐานบัว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรื่องราวของ โบราณสถานวัดกำแพงงามนะครับ ได้ชม มุมต่างๆตอนเช้าที่แสงสวยๆนะครับ ในส่วนที่เป็นเขตสังฆาวาสหรือเขตของพระสงฆ์ไม่ได้พาเดินไปชมเนื่องจาก จะมีเฉพาะพื้นที่ว่างไม่หลงเหลือนะครับถ้าเป็นกุฏิสงฆ์สมัยก่อนก็จะใช้ไม้ อยู่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งทิศเหนือ ตรงฝั่งตรงข้ามที่ผมเดินฝั่งโน้นจะเป็นพื้นที่ว่างๆครับ หลงเหลือ ส่วนที่เป็น เวชกุดี หรือฐานส้วมอยู่เล็กน้อยนะครับแต่จะเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเป็นระยะ นำคลิปมาให้ชมอย่างต่อเนื่อง สำหรับท่านที่นิยมชมชอบเรื่องราวของ โบราณสถานนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของสถานที่ได้ คุ้มครอง พี่น้องทุกคน ปลอดภัย โชคดี ได้สิ่งที่หวังได้สิ่งที่ปรารถนา ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับ เพื่อเที่ยวเมืองไทย ภูมิใจในความเป็นไทย ของเรา สำหรับวัดกำแพงงามเมืองกำแพงเพชร ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีทุกท่านครับ